แฟน ก็เลยแบบว่าดับร้อนไปนิดนึง
เห็นภายในงานนอกจากแบบมีโชว์เห็นมีของกินเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผมเขาบอกว่ามีร้านดังมากว่า50ร้านแล้วครับผม4ภาคทั่วไทยเลย
บรรยากาศวันนี้โดยรวมยังไงบ้างคะพอได้มาเจอกับ
ก็จริงๆห่างหายจากแบบว่าออกอีเวนต์ไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ทำงานทุกวันแล้วก็กลับมาเจอแฟนๆอะไรเนี่ยน่ารักมากๆก็ให้การ support ดี
อยากให้พีพีเชิญชวนแฟนๆเที่ยวหน่อย
ได้ครับแฟนก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอภิมหาสงกรานต์นะครับผมรางน้ำของ King Power นะครับวันนี้ถึงวันที่ 16 เลยนะครับผมจะมีพาเหรดทุกวันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาเล่นน้ำกันที่นี่ครับที่ King Power ครับ
อ่ะเล็บสงกรานต์เราคือชุดนี้
สงกรานต์เราชุดนี้
เออ
มันเป็นน้ำไง น้ำสื่อถึงน้ำใจ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ จะเป็นลม <laughs> รอ
อย่างสงกรานต์นี้เราไปเที่ยวไหนหรือว่าทำงานทุกวันเลย
สงกรานต์ใช่ไหมครับไม่ได้รับงานเลยครับ ก็กล่าวว่าแบบว่า จะไปกราบแบบว่าพ่อแม่แฟน
ไหน
ซึ่งไม่มีแฟนไงก็เลย นอนอยู่บ้าน
รดน้ำดำหัว
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับผมก็ใช้เวลากับครอบครัวครับ
จริงเรา
อันนี้คือตั้งใจไม่รับงานเพราะว่าอยากพักผ่อน
ด้วยครับผมก็จริงๆแบบช่วงนี้มันก็มีโปรเจกต์ทำอยู่ด้วยแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าใช้พลังงานเยอะแยะมากมายครับผมก็เลยแบบว่าสงกรานต์นี้ก็ขอพักแล้วกัน
จริงๆแล้วพี่พีมี feel แบบว่า ขึ้นรถกระบะสาดน้ำอะไรอย่างงี้เคยไหมปะแป้ง
เคยครับตอนเด็กๆก็เคยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปกับญาติๆไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแบบก็คิดถึงบรรยากาศนั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ไหวขอพักก่อน
ปกติอินกับสงกรานต์แค่ไหนแต่แบบว่าเด็ก
ชอบนะครับชอบก็ถือว่าเป็นแบบเทศกาลที่แบบเรารู้สึกว่าแบบ ได้อยู่กับครอบครัวด้วยได้อยู่กับเพื่อนๆด้วยพี่ว่ามันแบบเป็นเทศกาลที่ครบมากๆแล้วก็มันคือวันปีใหม่ของเราด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกๆครั้งที่แบบจะถึงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ร้อนไงพอจะถึงสงกรานต์ปุ๊บเสื้อผ้ามันสั้นลงตลอดเลย
มันตั้งเองเหรอหรือว่าเราตั้งใจตั้ง
สไตลิสต์จัดมาให้หนูไม่ได้อยากใส่
โอ้ไม่อยากใส่เลย
เสื้อผ้ามันหดไงมันโดนความร้อน
โอ้แย่แล้ว
แต่หลายคนเอาเล็บของพีพีไปเป็นแบบเป็นเล็บในการแต่งตัวสงกรานต์นะ
ครับ ก็ดีใจครับดีใจ แต่อันเนี้ยที่จริงมันยาวเท่านี้แต่ว่ามันหดไง อากาศมันร้อน
ล่าสุดบิวกิ้นเขาเป็นพระเอก200 ล้านแล้วนะ
200 ล้านแล้วเรียกชื่อไม่หันแล้ว
ได้ลองเรียกได้ลองเรียกเลย
เรียกแล้วบอกเรียกบิวกิ้นบิวกิ้นบิวกิ้นบอกว่าใครอ่ะ จำไม่ได้เลย
งงมาก
อยู่ดีแบบเรียกชื่อก็ไม่หัน
เราต้องเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าแบบพระเอกร้อยล้าน ปึ๊บอ่ะ
มีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ได้ไปดูแล้วครับก็ดูรอบ premiere พร้อมกับบิวกิ้นด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบจริงๆพอเราดูจบก็น้ำตาแตกเหมือนทุกคนเลย
แล้วบิวกิ้นเป็นไงบ้างเล่นดีไหมคะ
ก็ดีนะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยเร็ว
ก็10 เต็ม 10แล้วกัน เราเห็นเขาตั้งใจมาแบบกับโปรเจกต์นี้มากครับผมแล้วก็พอตอนนั้นแบบเราได้มีโอกาสแบบทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราเจอเขาแบบที่แบบต้องลดน้ำหนักด้วยก็ต้องถ่ายละครถ่ายหนังไปด้วยทำไปถ่ายโฆษณาถ่ายอีเวนต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้ว่าแบบเขาตั้งใจมากแล้วก็ พี่ก็รู้สึกว่าเนี่ยความตั้งใจของเขามันก็ออกมาแล้วแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆ
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาตลอด
ก็พยายามให้กำลังใจเขาครับเขาอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยให้หนูไง
เอออย่างเมื่อกี้เขาก็ฉลองแล้ว
200 ล้านแล้วใช่ไหมครับ500 ล้าน เท่านั้น
ปิดโมงปิดโมงสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวพี่จะปิดห้างทั้งหมด
อันนี้เรื่องจริง
ไม่จริง แต่ถ้า King Power จะให้พี่ปิดพี่ก็จะปิด
เออ แต่เราได้เห็นภาพใช่ไหมว่าครอบครัวเขา
เดี๋ยวพวกไม่มีโรงหนังลูก
ไปเหมาโรงปิดอะไรเงี้ย
เห็นแล้วผมก็เขาเคยชวนไปนั่งบันไดตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
เราบอกว่าไม่ไหว
เออ
คนเยอะมากครับผม พี่พูดชงจังเลยอ่ะ ก็นึกว่าอยู่อยู่แล้ว
เปล่า
อะไร
ทะเบียนบ้านเขามีชื่อเราหรือเปล่า
เหลือแค่นามสกุล พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยนี่เป็นความจริง
ไอ้มีเรื่องสงกรานต์ไม่ชวนเขามาลดน้ำดำหัวล่ะ
ดำหัวดูหรอ
พ่อแม่เราอ่ะ
เอาแม่เอาสิ
แล้วก็ที่จริงก็เดี๋ยวเขาก็ไปเจอ
อุ้ย
เขาก็มาเยี่ยมคุณแม่บ่อยๆเพราะว่าหลังจากคุณแม่หายป่วยอะไรเงี้ยเขาก็แวะมาที่บ้านบ้างแวะมาเยี่ยมบ้างโทรมาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดเจฟดูสัมภาษณ์หรือยัง
เจฟ
ได้ดูยัง
ดูแล้วดูแล้วน้องอาบิเกล
เป็นยังไงบ้าง ใช่
บอกพีพีไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ เพราะเรามาคนละเจนกันเจฟ
เขาบอกว่าอย่ามาสัมภาษณ์พีพีนะไม่เขาไม่อยากตอบความยาวสาวความยืดแล้ว
พี่ก็ไม่ขอต่อความยาวสองความยืดเหมือนกัน
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วสรุปเราอยู่ในแถวไหม
เราไม่อยู่ เราไม่อยู่
เออ
เราไม่แข่งหรอกค่ะความรักมันเป็นเรื่องแบบ
ไม่ได้
ใช่ที่มันบังคับไม่ได้ รักมันจะเกิดก็ต้องเกิด
จะเอา MV ไปให้เกลดูอีกรอบไหม
กะคิดอยู่
แต่เขาบอกว่าให้เราไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆพี่เจ
ใครครับ
กินน้ำพักผ่อนอย่างเดียว
เขากินน้ำพักผ่อนเยอะแปลว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้พี่พีแบบว่าสบายๆก่อนแหว
พักผ่อน
อ๋อไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆ
แล้วค่อยมากิน
ถ้าพี่เจฟอยู่ดูอยู่ ช็อตด้วย
ไม่แล้วเราเห็นคลิปไหมที่แบบเกลลองเรียกหาเจฟอะไรเงี้ย
เห็นครับเห็นครับ
เออ
ก็ติดตามมาบีเกลอยู่เป็นแฟนคลับเหมือนกัน ดูคลิปหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักมากแล้วก็น้องจะแบบกระโดดกระโดดกระโดด อาบิเกลเดี๋ยวจะไปเต้นเป็นเพื่ ก็ ไม่แข่งละกันเรื่องความรักเรื่องนี้พี่บอกเลยว่า เดี๋ยวก็ได้แบบเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน ก็มี ไม่น้อยใจอ่ะไม่น้อยใจก็ได้ถ้ามีโอกาสแบบว่าเดี๋ยวเจอเกลก็แบบเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยเยอะๆตุ๊กตาจำนวนมาก
แต่เราต้องไปฝึกร้องเพลงของน้องนะ
ครับผม
เพลงตุ๊กแกกินเออ
น้องไม่ใช่ตุ๊กแกแล้วเหรอ น้องปล่อยซิงเกิลเหรอครับอ๋อเขาชอบฟังเพลงตุ๊กแก ได้เลยเดี๋ยวจะไปฟังเพลงตุ๊กแกแล้วเต้นด้วย
อ่ะตามไปด้วยท่าเบเกลค่ะ เออ
จะได้ไปต้นครับ
น่ารักจัง
ได้ครับเดี๋ยวหนูไล่อย่างนี้ไปนะ ได้ค่ะ